สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาเต่าญี่ปุ่นไป ลงไปว่ายน้ำ อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้จะมาเปลี่ยน น้ำปลาทองไอ้ดูดน้ำดูดขี้ปลาทองออกนะครับโอเคเป็นไงไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็นี่ไอ้ตัวนี้มันจะอยากจะลงแล้วนะ ลิ้นอัดพันนิด เราอยู่หน้าอ่างแล้วครับผมนี่ เราก็จะมาปล่อยไอ้สองตัวนี้ลงไปว่ายน้ำกัน นะไอ้ตัวนี้มันอยากออกเต็มที่นะดูมัน อ่ะให้มันดูมันดูมันปีน โคตรดื้อเลย
ไอตัวนี้ล่ะ
มา
นิ่งไอตัวนี้ดื้อ
เนี่ย เอานะ ปล่อยลงไปเลยนะ มองให้วางไว้ที่มือเสมือนบก เลย มาแล้วมาดูอีกตัวหนึ่ง เจ้านี่มันนิ่ง ตัวเล็กก็เขานะ นิ่งลงไปแล้วดู โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำปลาทองสักประมาณ 20% นะวันนี้แล้วก็ดูดขี้มันออกโอเคไปเราจะใช้สายยางกันโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดน้ำใส่สายยางให้มันเต็มก่อนนะ รอ เปิดสายยาง
จ่อหน้าไว้
จอหน้าก็พุ่งเลย ดูเอามาละเริ่มมาละ เปิดให้มันเต็มนะประมาณนี้แล้วก็อุดรูสองข้าง โอเคแล้วเราจะไป ทำการดูดขี้ปลากันโดยเอาข้างหนึ่งก่อน จุ่มเข้าไปครับผม จุ่มเข้าไปก้นบ่อ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง อย่างนี้ ปล่อยไว้มาดูน้ำมันก็จะออกมาเลย นี่น้ำออกดู นี่ครับผมดูดเห็นปะ
เห็น
มันน่าจะเป็นพวก เศษตะไคร่น้ำพวก
ตะไคร่
ขี้ปลาแล้วก็ดูดออก เฮ้ยสุดยอด
เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย
เครื่องดูดฝุ่นมันคือเครื่องดูดฝุ่น
อันนี้เราใช้เครื่องดูดฝุ่นจริงหรือเปล่า
ใช่ แล้วดูน้ำมันก็จะออก
โจกๆเลย
ตอนนี้มันก็ใกล้จะหมดบ่อแล้วนะ เห็นว่าจะดูดนิดเดียวดูนะ
ขี้หรือน้ำ
<laughs> ทั้งน้ำทั้งขี้ออกไปบานเลย โอเคเนี่ยมันก็ลอยน้ำเก่า เยอะไปเปล่าไม่รู้อ่ะตอนนี้ก็ น่าจะค่อนข้างสะอาดแล้วนะครับเราก็จะเอาขึ้น ประมาณนี้แล้วก็ทิ้ง
แล้วก็ล่องลอยตรงนี้
โอเคร่องรอยน้ำบานเลยเฮ้ยดู
สะอาดมาก
โอเคเดี๋ยว
น้ำลดไปมากเลย
ใช่เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำที่เรากรองไว้แล้วมาใส่กันโอเคไป ตอนนี้เราอยู่หน้า น้ำที่เรากรองไว้แล้วนะพักไว้2 วันโดนแดดไว้ด้วยอ่ะเราจะไปเทน้ำ เข้าไปในบ่อปลาเหมือนเดิม ก็ ให้ประมาณรอยเดิมมาแหละ เทไป เททั่วบ่อ เฮ้ยมันว่ายตามน้ำดู มันว่ายตามน้ำดูดิ
มีฟองเขาอาจจะคิดว่าที่ ออกซิเจน
ออกซิเจนเนี่ยรอยเก่า ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ประมาณ 40 เกือบ
ไม่น่าจะ
50% เลยอะ เทไปแหละ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็น้ำก็เติมเข้ามาประมาณเท่าเดิมแล้วนะ พอเราเทเป็นฟองอากาศเขาก็มาว่ายใกล้ๆอ่ะ เดี๋ยวจะซื้อปลาใหม่มาลงเลี้ยงไปก่อนนะ ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับจะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ